สวัสดีครับเพื่อนๆ PTomAllstar ก็มาต่อกันเลยนะครับที่การเก็บไททันฆ้อนสงครามนะครับในด่าน raid ที่สองนะครับผมวันนี้ก็มากับน้อง Auto นะครับผม น้องถามว่าไททันฆ้อนสงครามเก็บที่ไหนนะครับก็เก็บใน raid ที่สองนะครับผม ก็ต้องรับผิดชอบในการพามาเก็บด้วยนะครับผมเพื่อเราเข้ามาพอดีนะครับผมไม่ทันนะครับผมรอก่อนนะครับเข้ามาแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวมีโอกาสก็เข้ามาเล่นด้วยกันใหม่นะครับผมเดี๋ยวจะรีบจบนะครับผมแต่จะบอกเพื่อนๆไว้ก่อนว่าด่านบอลลูนพี่ยังไม่เล่นเป็น speed สองเท่านะครับผมเพราะโต๊ะที่วางตัวอูริวด้านหลังค่อนข้างจะแคบมากเลยนะครับผมวางบางทีติดติด ติดมั่งไม่ติดมั่งนะครับผม เพราะเราต้องการวางให้อูริวคู่กันนะครับผมถ้าวางไม่ดีก็จะกินพื้นที่เลยนะครับผมก็จะวางคู่ไม่ได้นะครับผมเข้ามาก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าน้องได้บอลลูนหรือยังนะครับก็เลือกเป็นแบบยากไปเลยแล้วกันนะครับผม ผ่านทีเดียวได้ทั้งบอลลูนได้ทั้งไททันฆ้อนสงครามนะครับผม แต่เพื่อนๆที่จะมาเก็บเฉพาะไททันฆ้อนสงครามเล่นแบบธรรมดาก็ได้แล้วนะครับผม ถ้าจะเอาไปทำเอเรนก็ใช้ไททันฆ้อนสงครามสองตัวนะครับผม พี่จะวางตัวปั๊มเงินก่อน wave ที่หนึ่งจะเริ่มขึ้นนะครับโดยใช้ตัว Speed Wagon ใส่ orb ลดเงินมานะครับผม ปลาย wave ที่หนึ่งมีเงินเด้งขึ้นมาพี่จะวางบูมานะครับปลาย wave ที่สองมีเงินเด้งขึ้นมาพี่จะอัพ Speed Wagon ขึ้นไปหนึ่งขั้นนะครับผม และเงินที่เด้งขึ้นมาใน wave ที่สามพี่จะวางตัวอูริวไว้ทางด้านหลังหนึ่งตัวนะครับผม หลังจากนั้นพี่ก็จะปั๊มเงินไปนะครับเงินใน wave ที่สี่เด้งขึ้นมาพี่ก็จะวางตัวอูริวเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับผม เงินที่เด้งใน wave ที่ห้านะครับผมถ้าอัพอูริวขึ้นหนึ่งขั้นได้ก็อัพนะครับผมแล้วก็ทำการวางตัว เออร์วินของเราหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ทำการปั๊มเงินไปเลยนะครับเงินที่เด้งขึ้นมาใน wave ที่หกนะครับก็เอาไปอัพตัวอูริวของเรานะครับให้ไปอยู่ในขั้นที่สองนะครับ หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับเราจะทำการเติมอูริวไปเรื่อยๆนะครับจนครบทั้งหมดแปดตัวเลยนะครับผม แล้วถ้ามีเงินวางเออร์วินได้ก็วางไปเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่ต้องอัพอูริวอะไรแล้วนะครับผมอัพก็อัพที่เออร์วินแทนนะครับ อัพตันได้ก็อัพไปเลยนะครับถ้าอัพตันไม่ได้ก็อัพแค่หนึ่งขั้นก่อนนะครับผมทำการ buff ไปเลยนะครับ buff แบบต่อเนื่องเลยนะครับเน้นเออร์วินสองตัวก่อนนะครับผม ส่วนอูริววางครบได้แปดตัวก็วางไปเลยนะครับแล้วเราก็จะปั๊มเงินกันไปเลยนะครับผม เราจะรอประมาณ wave ที่เก้ากับ wave ที่สิบนะครับผมหลังจากที่เราอัพเออร์วินคู่ แรกของเราตันแล้วนะครับผมเราจะสร้างเออร์วินอีกคู่หนึ่งนะครับทางด้านบนนะครับผม เตรียมพร้อมที่จะทำ buff วนนะครับผมเราจะต้องมีเออร์วินอัพทั้งหมดสี่ตัวตันแล้วนะครับผมพร้อมทำ buff วนก่อน wave ที่สิบนะครับผม ภายใน wave ที่เก้านะครับเอาให้ทำ buff บนได้เลยนะครับ แล้วเงินที่เด้งขึ้นมาใน wave ที่สิบนะครับเราจะอัพอุริวของเราหนึ่งตัวให้ไป level max เลยนะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะทำ buff บนอย่างเดียวนะครับผมแล้วก็ปั๊มเงินไปเรื่อยๆจนถึง wave ที่สิบสองนะครับผม ตอนนี้ wave ที่เก้าแล้วนะครับเราต้องทำ buff บนแล้วนะครับผม ก็ทำ buff บนไปเลยนะครับเงินที่เด้งขึ้นมาใน wave ที่สิบก็อัดใส่อุริวหนึ่งตัวให้ level max เลยนะครับผมตัวเดียวพอนะครับตัวอื่นยังไม่ต้องอัพอะไรเลยนะครับผม แล้วก็ทำ buff วนไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้เราก็จะปั๊มเงินอย่างเดียวนะครับผม เหมือนจะง่ายไหมครับเพื่อนๆดูแล้วมันเหมือนจะง่ายเนาะว่าสิบ wave เราตั้งตัวได้นะครับอัพโอริวหนึ่งตัวตันนะครับแล้วก็วางโอริวให้ครบทั้งหมดแปดตัวไปนะครับผมแล้วก็ปั๊มเงินจนถึง wave ที่สิบสอง ดูมันง่ายจังเลยนะครับผม เพราะเล่นจริงๆมันไม่เห็นง่ายอย่างนี้นะครับผม ก็ step เป็นอย่างนี้แหละครับผมเพื่อนๆถ้าตั้งหลักได้นะครับสิบ wave แรกนะครับผมแล้วก็ปั๊มเงินไปอีกสอง wave นะครับ wave ที่สิบสองนะครับแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับเงินเด้งขึ้นมาใน wave ที่สิบสามนะครับสิ่งแรกที่จะทำก็คืออาจจะวางหนวดดำหนึ่งตัวก่อนก็ได้นะครับผมหลังจากนั้นเงินที่มีทั้งหมดนะครับผมอัดใส่อุริวอย่างเดียวเลยนะครับผมอย่าประมาทนะครับอัพให้ตันทุกตัวนะครับผมเท่าที่เงินมีเลยนะครับเงินมีเท่าไหร่ก็อัพไปนะครับผม และก็ทำการ buff ไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อนๆที่เข้ามาช่วยกันนะครับก็วางไว้โต๊ะหน้าทางด้านท้ายๆของโต๊ะหน่อยนะครับผมวางได้เลยนะครับผมตรงนั้นระยะ buff จะถึงอยู่นะครับผมก็แนะนำเพื่อนๆนะครับที่เอาเออร์วินมาก็ใส่ off ระยะมาเลยนะครับผม การวางเออร์วินใส่ off ระยะนะครับจะทำให้กินพื้นที่กว้างขึ้นนะครับเมื่ออัพเต็มแล้ววงจะใหญ่มากๆนะครับผม ก็สามารถโยน buff ได้ทั่วถึงตลอดสามโต๊ะนี้เลยนะครับผมกับโต๊ะด้านซ้ายนะครับที่เป็นด้านข้างนี้นะครับ ตรงปลายๆก็ระยะถึงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่เข้ามาเสริมกันนะครับผมก็วางประมาณริมๆหน่อยให้ใกล้เออร์วินนิดนึงนะครับผมเราก็จะได้การ buff ไปด้วยนะครับผม ก็จะเป็นการเสริม damage กันนะครับผมด่านนี้ไม่ยากนะครับเน้นตัวอูริวได้เลยนะครับผมอูริวอย่างเดียวก็ผ่านนะครับผมตอนนี้เงินเหลืออยู่นิดหน่อยก็เอามาวางตัว อุซุยของเรานะครับทำ damage ภาคพื้นไปนะครับก็จะเน้นหนักกับบอสนะครับผม แต่บอกเลยนะครับแค่อูริวอัพตันนะครับผมทำ buff บนแล้วนี่ damage แสนกว่านะครับผม แปดตัวนี่ก็ประมาณเกือบล้านนะครับประมาณล้านหนึ่งเลยนะครับผม รอบหนึ่งนะครับห้าวิหนึ่งล้านห้าวิหนึ่งล้านนะครับผม ค่อนข้างจะรุนแรงมากนะครับผมเพราะฉะนั้นผ่านแบบสบายๆนะครับผม ก็เอาหนวดดำมาชะลอสักนิดหนึ่งนะครับภาคพื้นนะครับผม ก็ได้ไปทั้งบอลลูนทั้งไททันค้อนสงครามนะครับผมถ้าจะเอาไททันค้อนสงครามอีกรอบหนึ่งก็มาเล่นแบบธรรมดานะครับไม่ต้องเล่นแบบยากแล้วนะครับผมผ่านแบบสบายๆแน่นอนนะครับผม ก็ดีใจกับน้อง Auto ด้วยนะครับผม แค่น้องถามนะครับว่าเก็บไททันค้อนสงครามที่ไหนนะครับผมบอกแค่ rate สองอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องพามาด้วยนะครับผมก็มาเล่นด้วยกันนะครับผมก็ได้บอลลูนไปโชว์เพื่อนด้วยนะครับผม อย่าลืมนะครับได้บอลลูนแล้วนะครับก็ถือว่าเรามีฝีมือในการผ่านแล้วนะครับมาช่วยเพื่อนใหม่ของเราด้วยนะครับผม เดี๋ยวเพื่อนต้องการบอลลูนเหมือนเราก็ต้องพามาได้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ทอม Allstar ด้วยนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขเล่นเกม Allstar Tower Defense อย่างสนุกสนานนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันในเกมนะครับผมวันนี้พี่ทอม Allstar ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ